เต็มไปด้วยความกลัว ชีวิตไม่ได้มีความสุขนะ อยากอยู่เมืองไทยบางทียังอยู่ไม่ได้เลยนะ อยู่ที่ไหนมันจะมีความสุขเหมือนอยู่บ้านก็ยังอยู่ไม่ได้อะ เนี่ยเพราะกฎแห่งกรรมมันยุติธรรมมากนะ ทางโลกเอาความผิดไม่ได้ทางธรรม ยังไงก็ผิดแล้วถ้าทำผิดนะ หนีไม่พ้นหรอก นี่ถ้าเราเห็นอย่างนี้นะถ้าเราไม่เห็นเราก็ ค่อยๆสังเกตเอา สังเกตที่ใจเรานี่แหละ เวลาใจเราทำความชั่วมานะใจมันมีความสุขหรือมันมีความทุกข์ไปดูให้ดีแค่นี้ก็พอละ เวลาเราไปทำชั่วมานะ อย่างเราไปโมโหโทโสพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยนะ หลังจากนั้นเราจะเห็นเลยจิตเศร้าหมอง จิตเราเศร้าหมองมัวซัวภาวนาไม่ขึ้นอะไรเงี้ย หรือเรา วันๆเราฟุ้งซ่านวุ่นวายอยู่กับโลกข้างนอกนะ ดูแต่เรื่องโซเชียลอย่างโน้นอย่างนี้ คนนี้จะสึกคนนี้จะบวชอะไรวุ่นวายนะ ใจเราก็กระเพื่อมไปกระเพื่อมมา ลองย้อนมาดูสิ มันมีความสุขไหมมันสงบไหมมันไม่มีหรอกนะ ยุ่งเรื่องคนอื่นมีแต่เรื่องยุ่งมากมายนะ เนี่ยกฎแห่งกรรม ที่เราจะสังเกตด้วยตัวเราเองได้ นะถ้าเราไม่มีหูทิพตาทิพนะ ถ้าคนที่เขามีเขาก็เห็นนะผีเปรตโอ้น่าสงสารนะ คนเนี้ยเคยยิ่งใหญ่เอาตกนรกอยู่นะ เคยเป็นคนซึ่งคนกลัวทั้งบ้านทั้งเมืองฆ่าใครก็ได้สั่งประหารได้อะไรเงี้ย ตกนรกแค่เฉยๆนะ เนี่ยถ้าพวกที่เขามีหูมีตานะเขาก็มั่นคงแน่นแฟ้นหน่อย พวกเรา ไม่มีหูทิพตาทิพระลึกชาติไม่ได้ ไม่รู้ว่าสัตว์ตัวนี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหนนะ เราสังเกตที่ใจเรานี่แหละ เวลาเราไปทำความชั่วสังเกตไหมมันจะมีผลตามมันที่ใจของเราเศร้าหมอง เวลาทำความดีมาสังเกตไหมมันมีผลที่จิตใจมีความสุขมีความสงบนะ เนี่ยหัดดูจริงๆของตัวเองตรงนี้แหละไม่ต้องไปดูชาติไหนเราดูตอนนี้เลยนะ แล้วเราจะรู้เลยว่าทำชั่วทีไรเศร้าหมองทุกที ความชั่วนะไม่ทำซะเลยดีกว่า นะจะได้ไม่ต้องรับบาปรับกรรมเศร้าหมอง เนี่ยเราฝึกตัวเองทุกวันทุกวันนะ ศีลต้องรักษา สมาธิคือการทำในรูปแบบเนี่ยต้องทำต้องมีเครื่องอยู่ ของจิตแล้วก็คอยรู้เท่าทันนะจิตใจของเราเป็นยังไงคอยรู้เท่าทัน สติมันจะเกิดสมาธิมันก็เกิดปัญญามันก็เกิด สุดท้ายวิมุตติมันก็เกิด ง่ายๆนะไม่ยากหรอก อยากดูว่ากฎแห่งกรรมมีไหมดูที่จิตเรานี่แหละ เวลาเราโมโหมากๆอ่ะนะโกรธเต็มเหนียวเลยนะ ตอนที่หายโกรธแล้วมาดูสิ จิตรับวิบากอ่ะ จิตไม่มีความสุขหรอก หรือเวลามีราคะแรงๆนะประเภทแหมหื่นมากเลยอะไรเงี้ยนะ พอราคะนั้นผ่านไปแล้วมาดูสิจิตอ่ะผ่องใสหรือเศร้าหมอง นะ เราจะรู้เลยว่าทำชั่วนะไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหนนะก็มีผลที่ไม่ดีนะ ใจมันจะค่อยๆขยาดต่อการทำชั่วนะ จะขวนขวายที่จะทำดีให้มากขึ้นมากขึ้น เพื่ออะไรเพื่อจะได้พ้น จากการเวียนว่าย ทุกข์แล้วทุกข์อีกอยู่อย่างเงี้ย ใจมันจะค่อยๆอยากพ้นไปนะก็จะขยันภาวนา ฝึกทุกวันทุกวันนะแล้ววันหนึ่งจะได้ดี โลกเขาก็วุ่นวายอย่างนี้แหละ นะ เราไม่ห้ามมันห้ามมันไม่ได้ แต่เราไม่วุ่นวายไปกับโลกก็เท่านั้นแหละ อ่ะวันนี้เทศเท่านี้นะ ส่งกันบ้าน
เบอร์1จิตเคยเห็นจิตไม่ใช่เรา2 ครั้ง ตอนนี้มีอุปสรรค2 อย่าง คือสวดมนต์ไม่ได้ เพราะจะมีเรื่องเดือดร้อนในทางโลกทุกครั้ง พอหยุดสวดมาเป็นเดือนชีวิตกลับดีขึ้น รวมถึงได้ส่งการบ้าน มีโรคปวดหัวข้างเดียวมาเป็น10 ปี ทำให้จิตไปคลุกกับทุกข์ แยกธาตุออกมาเป็นคนดูไม่ได้ ซึ่งตอนไม่ปวดหัวแยกได้ กลัวตายแล้วไปทุคติภูมิค่ะ